สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับกันออโต้ประดับยนต์ปราณบุรีครับวันนี้พามาดูเจ้ารถคันนี้ครับ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบห้าครับคันนี้ทำอะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันเลยนะครับเป็นอุปกรณ์ชุดตกแต่งรอบคันครับตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟหน้า เป็นงานดำด้าน diamond cut นะครับ แล้วก็ มีฝากระโปรง นะครับเป็นสกู๊ปแล้วก็ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้า เป็นลาย Ford Raptor นะครับผม นิดนึงนะฮะก็จะเป็นคิ้วล้อครับ ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วครึ่ง ตัวนี้มีเว้าเซ็นเซอร์มาด้วยนะฮะ ครับผมและส่วนจุดอื่นก็จะเป็นตัวครอบ มือเปิดนะเบ้ากระโปรงนะครับ แล้วก็ เป็นตัวกันสาดประตูครับ แล้วก็มีครอบไฟท้ายนะฮะตรงนี้ก็เป็นครอบไฟท้าย นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโลโก้มีไฟนะฮะจะมีไฟหรี่แล้วก็ระบบไฟเบรกในตัวนะครับเดี๋ยวผมไม่ลองเบรกให้ดูนะฮะ ส่วนด้านหน้านะครับฐานล่างเราได้ทำการติดตั้งไฟสปอตไลท์ เป็นของยี่ห้อ จี พี อี ครับผมเป็นรหัส เอส สิบเอ็ด นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นรหัส อาร์ สอง เดี๋ยวผมจะไปเปิดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นสีเหลืองนะเดี๋ยวลองดู ฟิล์มนะครับคันนี้ได้เลือกใช้ฟิล์มเกรดพรีเมียมยี่ห้อ Fronos นะครับเป็นรุ่น Diamond ไอ อาร์ ระดับความเข้ม บานข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ บานหน้า บานหน้าอยู่ที่ระดับความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูกันครับว่าฟิล์มรุ่นนี้สามารถกันความร้อนได้เท่าไหร่โดยใช้เครื่อง เช็คค่าฟิล์มตรงนี้ครับ นี่ครับ ฟิล์มตัวนี้สามารถกันความร้อน ได้ในระดับ เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมาก มากที่สุดในบรรดาฟิล์มที่สามารถกันความร้อนได้ในตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ ในส่วนภายในครับคันนี้ได้ติดตั้งเป็นพรม ห้า ดี นะครับผม เพื่อปกป้องคราบฝุ่นสกปรกนะครับ ทั้งคันเลยตอนนี้มีสอดใต้เบาะด้วย ในส่วนของภายในรถนะครับ คันนี้ได้ทำการติดตั้งกล้องเป็นรุ่น Group นะครับ พี เอฟ แปดสามศูนย์ ตัวนี้จะเป็นกล้อง Wi-Fi นะฮะ สามารถ ดูออนไลน์ได้ สามารถ ตรวจสอบได้ว่ารถเราอยู่ที่ไหน ตำแหน่งไหน วิ่งอยู่หรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ เป็นกล้อง Wi-Fi บันทึก อยู่ที่ความคมชัด ตัวนี้เป็น ทู เค นะครับผม ความคมชัด บันทึกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะฮะ เป็นรุ่นนี้ครับ พี เอฟ แปดสามศูนย์ ครับ แท็กเกอร์ด้วย ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งเป็นจอ Android ของ ที คา นะครับ ตัวนี้เป็นลม สามสอง แรม แรม หกสี่ นะครับ เรามาดูว่าเครื่องเล่นตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราเริ่มต้นที่ฟังก์ชันทั่วไปก่อนนะครับ หลักๆเลยจอ Android ก็จะมีระบบ ระบบนำทางครับ แล้วก็เป็น YouTube Play Store นะครับ ว่า คันนี้ทำเครื่องเสียง ยี่ห้ออะไร ไปชมด้านหลังกันครับ อันนี้ใช้เป็นซับขนาด สิบ นิ้วขนาด สิบ นิ้วหนึ่งใบนะครับผมวางอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นงานของออดิสันนะจากอิตาลี เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับข้างใน คันนี้นะครับ ตัวแผงประตูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราใช้เป็นลำโพงของยี่ห้อเฮิร์ตนะฮะ แล้วก็ทาง ซับตู้เป็นงานของทางค่ายออดิสันครับขนาด สิบ นิ้วหนึ่งใบนะฮะเป็นตู้สำเร็จมี power amp ในตัว ส่วนประตูคู่หน้าเนี่ยเราได้ทำการ damp นะครับ tweeter เราได้ทำการฝัง เข้าไปในตำแหน่งหูช้างเดิมของรถเลยครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูเครื่องเสียงชุดเนี้ย จะทรงพลังสักขนาดไหนเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ ดังเบาได้จากพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over
เบสสนั่นทีเดียวครับ
anything. They say time's supposed to heal, yeah, but I ain't done much healing. Hello,
รถ เอส ยู วี ไม่จำเป็นต้องตี ตู้แล้วครับ
can you hear me?
เดี๋ยวนี้ครับใช้ตู้สำเร็จ
I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger
ตอบโจทย์ครับผม ลองฟังดังๆนะฮะ
and free. I've forgotten how it Before the world fell at our feet. There's such a
ดูฟังก์ชันกล้องถอยด้วยครับ
between us and a
กล้องถอยเดิมใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม โอเค
I wouldn't trade these memories, ain't nothing better than this. So there's no need to worry when you got your day ones all around. We ain't in no hurry. We can ride forever long as we can ride together singing. Yeah, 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 we're singing, yeah, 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 yeah.
They would rather be blind than to treat me that way. They would rather be deaf than hear that sound. Like a pistol cracking as the spirit breaks, and love comes tumbling down.
ส่วนด้านหลังนะครับ เราได้ทำการเสริมเป็นจอหลังหลังเบาะนะครับผมเป็นจอ Android ตัวนี้สามารถต่อบลูทูธแล้วก็สามารถแยกเล่นได้อิสระจากหน้าจอด้านหน้าเลยได้ครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูครับฟังก์ชันตัวนี้ ตัวนี้สามารถเล่น Android ได้เลยนะครับผม ในกรณีที่เรามีลูกเนี่ย ฝั่งด้านหน้ากลัวว่าจะไปเป็นการรบกวนคนขับ สามารถให้ลูกเล่นจากด้านหลังได้เลยนะ นี่ครับ เนี่ยเล่นแยกได้เลยครับ สามารถต่อบลูทูธเข้าหูฟังได้เลยครับ ครับผมในส่วนของล้อนะครับ เราได้ใช้เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วครับ โชกันนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ครับ แล้วก็ครอบดิสสีแดงนะฮะ แล้วก็ฝาครอบดุมล้อสีดำลงตัวทีเดียวครับคันนี้ เป็นไงบ้างครับกับผลงานร้านออโต้ประดับยนต์ลูกค้าท่านไหนครับ อยากได้รถแต่งสวยๆหล่อๆสไตล์นี้นะครับ ติดต่อเรามาได้ครับ สวยดังสั่งได้ที่ออโต้ประดับยนต์ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ครับ หรือที่ Facebook ออโต้ประดับยนต์แอนด์ซาวด์ปราณบุรีนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาชมรถคันนี้นะฮะสวัสดีครับ